หางมันบ่ได้มีหยังหรอกหางมันนะ เดี๋ยว
กลัว จับไปใส่จานมาครับ กันนะแม่ แหลกวิ่งขึ้นน้ำเลยนะ ติดบอสนะ
ตัดตรงนี้ออกก่อน
วันไหน
โอ้ย
ท่านเอาวันนี้ไปใส่ก็ได้ทั้งหมด ว่าปลาดุกมันตำกันไหวบ่ ตำแล้วมันไหว
ติด
ติดแน่นเลยนะ
แล้วมันมัด
มัน อีกนิดนึง ตรงเนี้ยมันรัดมันไงมันมัดมัน หาตรงที่มันออกก่อน ไม่ได้ มันคืองูก้นกบนะครับติดแหมา ที่ใส่ถุงเนี่ยเพราะ มันจะคาวนะครับก็เลย ใส่หน่อยไม่อยากใช้มือเปล่าจับ
ติดตรงไหน
ไปขัว
มันคาบทำไมเนี่ย
ขั่วนะครับไฟแล้วก็ติดไปเลยนะครับ หน้าตาดูหน้าตาน้องก็น่ารักอยู่นะครับ
เลี้ยงไหมครับ
น่ารักอยู่ครับ น่ารักอยู่ นิสัยเขาจะไม่ดุไม่ดุร้าวไม่ก้าวร้าวนะครับ
อย่าตกใจ
นี่ดู ก้าวร้าวอะไรน่ารักน่ารักเอาเก็บไว้เอ็นดูครับเอาไปเลี้ยงดูเล่นครับ เขาจะ อยู่ในน้ำครับมาไอ้ตัวนี้มัน เหมือนงูสองหางนะครับไอ้งูเหมือนงูสองหัว เดี๋ยวจะเขาไปปล่อยครับตรงในท่อนี่ครับเขาอยู่ชอบอยู่ในน้ำนะครับ จะเอาลงปล่อนลงตรงนี้นะครับ เอาเลื้อยลงไปไหลลงไป ไปพุ่นลงไปพุ่นลงไปพุ่น เขาจะไม่ลงท่อนะครับเดี๋ยวจะให้เขาลงท่อนะครับ ลงท่อไปโอเคครับ ไหลไปแล้ว จมลงไปแล้วครับผมเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวต่อ